ซี่นิดนึงว่าเป็นหวัด
ค่ะไปทำอะไรมาคะหรือว่าแบบช่วยน้ำท่วม
<laughs> ครับ ก็ ไม่ครับก็คือฝนตกแล้วก็เราซ้อมหนักด้วยพักผ่อนน้อยแล้วพอตากฝนนิดหน่อยก็เลยทำให้เป็นหวัดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นเอฟเฟกต์หลังจากคนอื่นเลยไหมคะคนอื่นเขาเป็นกันหมดแล้ว
ครับก็เป็นหลังคนอื่นนะฮะเพราะว่าเราตากฝนนิดนึงครับ
ค่ะแล้วทำงานได้ปกติไหมคะอย่างนี้
ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องพักเสียงก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นละครเวทีก็ต้องหยุดการแสดงไปด้วยเลื่อนไปด้วยไงฮะก็เลยมีช่วงพักพอดีเลยครับผมครับ
เลื่อน อืมค่ะเป็นไข้ <laughs> ตัวร้อนเลยไหมคะนิดหน่อย
ก็เป็นไข้วันหนึ่งอะไรฮะผมก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับก็ยังมีน้ำมูกมีอะไรอยู่บ้างเล็กน้อย
อืม ค่ะ เสียงก็เซ็กซี่นิดนึง
เสียงก็ยังไม่มาเหมือนเดิมฮะครับผม
อ๋อค่ะแต่วันนี้ใส่เสื้อธรรมศาสตร์ University รังสิตเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ โอ้โหตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเลยครับสงสารคุณครูด้วยสงสารเพื่อนๆด้วยที่อยู่รังสิตอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้น้ำก็กำลังจะทะลักเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็
โอ ค่ะ ค่ะ อ่า
คือตอนนี้ ที่รังสิตก็ไอ้ที่ธรรมศาสตร์นี้ยังเป็นศูนย์พักพิง
ค่ะ
ผู้ประสบภัยอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าคิดว่าถ้าน้ำท่วมเข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะอพยพคนไปอีกอะไรเงี้ยครับผม
อัน อืม ค่ะค่ะเราได้ไปช่วยเพื่อนบ้างหรือยังคะแบบ
ก็ตอนนี้ก็อยากไปช่วยมากๆแต่ว่ายังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมต้องนั่งเรือหรือว่า
นั่งเรือเลย
ใช่เพราะว่าอำเภอหนองเสือทางแยกไปธรรมศาสตร์นี่คือท่วมหมดเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ค่ะดูภาพแล้วตกใจไหมว่าแบบวันหนึ่งกรุงเทพหรือว่าที่เราอยู่นี่กลายเป็นแบบทะเลไปแล้ว
ใจมากตกใจมากครับแต่ว่าก็เหมือนกับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะเราก็ไป
ค่ะ
บังคับหรือกะเกณฑ์ไม่ได้เราก็มีแต่ต้องตั้งรับแล้วก็ช่วยเหลือกันครับ
ค่ะ อืมค่ะตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันใครช่วยอะไรก็ช่วยได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แก่คนไทยด้วยกันใครมีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ใครมีกำลังที่จะพอลงพื้นที่ได้ไปช่วยผู้ประสบภัยที่แบบคือบางหลังยังเข้าไปยังช่วยไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะอย่างวันนี้เราก็มาที่บางเขน
ครับตอนนี้เราก็มาที่กรมทหารราบ 11 เพื่อมาแพ็คของเพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยที่ธรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็ผู้ประสบภัยที่ตามพื้นที่ที่ยังเข้าไปไม่ถึงด้วยครับ
อืมค่ะเป็นไงคะได้เห็นแรงใจแฟนคลับหลายคนมาช่วยกัน
ครับผม โอ้เป็นต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นคนหนึ่งที่มาช่วยพี่น้องครับแล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้มาเห็นภาพอย่างนี้มันรู้สึกอิ่มเอมมากเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะพูดถึงละครเวทีบ้านได้โชว์ไป3รอบแล้วเป็นไงบ้างคะเรา
ครับ
happy ไหม
ก็ happy ครับแล้วก็สนุกแล้วก็เห็นว่าได้ฟัง feedback จากคนที่มาชมรอบ preview ก็บอกว่าชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมว่าก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะหลายคนชมว่าสิงโตเล่นแบบว่าโอ้โหคือไม่แพ้คนอื่นนะคะรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับครับ
ค่ะหายเหนื่อยไหมคะ
ก็หายเหนื่อยไปปิดหนึ่งครับแต่ว่าก็ยังต้องสู้ๆต่อไปอีกหลายรอบเลยครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาดูยังคะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ดูแล้วครับผมใช่ครับ
เขาว่าไงบ้าง
โอ้ชอบมากครับชอบมากดีใจ
ร้องไห้
ร้องไห้ตลอดร้องไห้ฉากที่ออสออกมาร้องไห้ตลอดเลยครับ
เออค่ะเพราะว่ามันเหมือนเนาะเหมือนแบบ
ครับผม ใช่ครับผม
สิงโตรักแม่จริงๆนะคะ
ครับผมครับ
อืมค่ะหลังจากนี้ใกล้สิ้นปีแล้วจะมีซิงเกิลมีเพลงอะไรเงี้ยออกมาไหมคะ
ก็น่าจะมีตามมาหลังจากละครเวทีครับก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยอาจจะมีซิงเกิลปล่อยออกมาให้กับแฟนๆเพลงได้ฟัง
ค่ะ อืมค่ะอย่างอื่นล่ะคะละครยาวหรือว่าซิทคอม
ครับ อันนี้ยังไม่มีแผนวางไว้แต่ว่าก็
ค่ะ
ก็ให้ติดตามครับอาจจะมีออกมาด้วยครับ ถ้าคิวได้เรียนได้อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะแต่ก็เดี๋ยวเปิดเทอมตอนไหนคะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังสอบไม่เสร็จเลยครับเพราะว่าต้องเลื่อนสอบเพราะน้ำท่วม <laughs> ก็ต้องรอให้สอบเสร็จก่อนค่อยปิดเทอม
ค่ะก็มาพร้อมกับละครเวทีเลย
ครับ ใช่ครับมาพร้อมกัน
ค่ะอ่ะฝากแฟนๆเผื่อไปติดตาม
ครับ ครับ
พฤศจินะคงได้กลับมาแล้ว
ครับผมก็ถ้าหลังจากสถานการณ์สงบน้ำลดนะฮะก็หวังว่าละครเวทีสี่แผ่นดินก็จะได้ให้ทุกคนนะครับได้มาชมกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นละครเวทีที่มีคุณค่ามากๆแก่ทุกๆคนนะครับ อยากให้ได้มาชมกันนะคะรับรองว่าจะได้อิ่มเอมไปกับความงดงามของเมืองไทยครับแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ถึง